ช่วงบ่ายๆแบบนี้คึกคักคึกคักกันหน่อย
ครับผม
ครับผม
อ้าวมา
ครับ
เฮ้อคึกคักแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าข่าวแรกไม่คึกคัก
อ้อ
แถมเป็นเรื่องราวระทึกขวัญด้วยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะ คือที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะมีบ้านหลังหนึ่งเขาเปิดเป็นโรงงาน
ครับ
ผลิตพลุ
อืม
เออพวกพลุที่แบบจุดแล้วแบบว่ามีประกายไฟอ่ะนึกออกใช่ไหม
ครับอา
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอ่ะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าบ้านหลังเนี้ยฮะที่เปิดเป็นโรงงานแบบพลุเนี่ย มันระเบิดฮะ
อ้าว
มันเหตุมันมีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมดูภาพพร้อมกันฮะ
ครับ โอ้โฮ
เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ภาพมันยังมันยังแบบเข้ามาแคบหน่อยนะ
คือ เออ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาพกว้างที่ผมเห็นในคลิปตอนแรกนะคุณโอ้โหน่ากลัวมาก
ครับ อืม
น่ากลัวมากทีมงานพอพอจะเปิดได้อีกหน่อยนึงไหม
เออ
ไอตอนกว้างๆอ่ะที่แบบเดินมาชิวๆก่อนอ่ะ
โอ้โฮ
อันนี้มันเปิดมามันระเบิดเลยไง
อืม
อยากจะถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นเป็นคนคนนี้
โอ้โฮ
คุณผู้ชมจะทำยังไงอันนี้อันนี้ตอนระเบิดไปแล้ว
ครับ
ดูดิดูควันที่ขึ้นมาดิ
อืม
ดูว่าระเบิดแรงและเยอะขนาดไหน
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นภาพโรงงานพลุระเบิดเนี่ยนึกว่าระเบิดลงจริงๆ
เออ
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ มีคลิปวงจรปิดครับเขาจับภาพนาทีที่พลุเนี่ยระเบิดได้เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปที่คลิปแรกนะครับเดี๋ยวดูนะนี่เนี่ยเดินมาเดินเดินอยู่ดีๆตู้ดูดิ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ตกใจไหมอ่ะ
เออ
หุยไปเราเราทำตัวไม่ถูกนะ
รุนแรงมากอะ
มันตุ้มอยู่ข้างหลังอ่ะ
คือระยะจากกล้องเนี่ยก็เห็นว่าค่อนข้างจะห่างนะแต่ว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันสะเทือนมาจนถึงกล้อง
ก็คือกล้องสั่นอ่ะ
วงจรปิดอะ อา
เออดูแล้วดูสุนัขเด็กป่ะวิ่งกันกระเจิดกระเจิงอ่ะ
อา โอ้โฮ
นะฮะเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นนะครับวิ่งหนีกันเละไปหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศษกระบงกระเบื้องมันกระเด็นมาด้วยคุณผู้ชม
ครับ เออ
มันตกกระจายทั่วไปหมดนะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีคลิปอีกอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปในร้านอาหารเขาบอกไอ้คลิปในร้านอาหารนะคนก็วิ่งหนีกันแบบโอ้โหกระเจิดกระเจิงเลย
เออ เพราะคือมันไม่ได้ระเบิดปุ้มทีเดียวแล้วก็จบเพราะว่าพอมันระเบิดปุ๊บ
ใช่
พลุส่วนอื่นๆก็ระเบิดตามมาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูภาพต่อเนื่องมันก็จะเห็นว่ามันมีการระเบิดของพลุต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ
เหมือนเป็นโดมิโนอ่ะเออพอระเบิดเสร็จนะอันอันนี้ภาพตอนหลังจากระเบิดเรามีภาพที่เป็นโดรนด้วยป่ะ
เออ
มีไหมทีมงานที่เป็นภาพกว้างอ่ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวผู้ชมดูดูภาพกว้างนะอันนี้หลังจากที่ระเบิดแล้ว
ครับ
มีไหมภาพมุมสูง อันนี้ภาพบรรยากาศรอบๆนี่โอ้โหนี่อันนี้เศษพวกพลุไง
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหน่ากลัวจริงๆ น่ากลัวมากๆนะฮะชาวบ้านเขาบอกว่านี่ดูคุณดูสภาพคุณผู้ชมดูสภาพนี่หลังจากระเบิดนะ
โอ้โฮ ครับ
เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยนะฮะที่ทำเป็นโรงงานพลุขายเนี่ยนะ ไม่ได้ระเบิดครั้งนี้ครั้งแรกนะครับเคยระเบิดมาก่อนหน้านี้สองครั้งแล้ว
เออ อ้าว นี่คือครั้งที่สามเหรอครับ
อ่ะ ใช่ครั้งแรกเลยย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับไม่มีความเสียหายหรือว่าไม่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น
ครับ ครับ
แต่รอบที่สองเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ฮะเจ้าของบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ด้วยชาวบ้านที่เล่าแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยด้วยนะ
อืม ครับ
อ่าไปช่วยเจ้าของบ้านนะฮะแต่เขาบอกว่าครั้งเนี้ย รุนแรงที่สุด
โอ้โฮ
ตั้งแต่เปิดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการรวมตัวกันของชาวบ้านแถวนั้นนะฮะขอความร่วมมือว่า
ครับ ๆ อืม
หยุดแล้วได้ไหม
อืม
ขอให้หยุด หยุดการทำโรงงานผลิตพลุแถวนั้นเพราะเขากลัวเหลือเกินเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ เออ อืมเป็นครั้งที่สาม
มันครั้งที่สามแล้ว
ครับ
อืม
โอ้โฮ
เนี่ยฮะ
แล้วนี่คือต้องบอกว่ามันอันตรายมากจริงๆ จากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ โอ้โฮ
โอ้
คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือว่าเพื่อนบ้านก็ต้อง รู้สึกไม่ปลอดภัยอะพี่
เป็นคุณคุณหลอนไหมล่ะ
เออ
เป็นผมผมระแวงเหมือนกันนะ
ครับ
นอนนอนอยู่เอ๊ะวันนี้มันจะระเบิดหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะ
เออ นะครับ
คือจริงๆมันน่าจะมีการกำหนดขอบเขตพื้นที่ไหม
ครับผม
ถ้าหากว่าจะทำเป็นโรงงานเกี่ยวกับว่าพลุหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ควรจะอยู่ในในเขตที่แบบว่าเขากำหนดไว้แล้วว่าเขตนี้
ทำได้เป็นอุตสาหกรรมที่ทำอะไรแบบนี้ได้
เหมือนคอนโดอ่ะ
อา
บางจุดเขายังบอกเลยว่าจุดนี้ไม่สามารถสร้างคอนโดได้
ครับ
สูงสูงไม่ได้
อืม
บางจุดก็จะแบบสร้างได้ไม่เกินห้าชั้นหกชั้น
ครับ
หรือบางจุดก็จะบอกเลยว่าสร้างคอนโดไม่ได้เลย
อืม
เออมันน่าจะมีการกำหนดขอบเขตอะไรแบบนี้ไหมนะฮะอืมน่ากลัวน่ากลัวมาก
อืม นะครับโอ้น่ากลัว น่ากลัวมาก โรงงานพลุนะฮะ
โอ้
อ้าว มาต่อกันที่ภัยธรรมชาติบ้างช่วงนี้หน้าฝนนะฮะต้องบอกว่าหลายครั้งเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะคาดเดาสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ของธรรมชาติได้
ครับ อืม
เพราะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้าสู่หน้าฝนจริงๆ
อืมใช่
ก็ต้องบอกว่า ภูมิอากาศทั่วโลกณตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันมากๆ
อืม อืม
เรื่องที่จะบอกเนี่ยนะฮะคือเป็นเรื่องของคนที่ไปทานร้านลาบ
ครับ
ริมทาง
อืม
ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าลมฝนมานิดๆหน่อยๆอ่ะยังพอสู้ไหว
เออ ครับ
สักพักหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนเอาไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นไปชมฮะ
อะไรอ่ะ
นี่ฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านลาบแห่งหนึ่งนะฮะริมถนนมิตรภาพจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนแรกเขาก็นั่งทานกันปกติอย่างที่บอก ก็นึกว่าลมฝนมาแบบธรรมดาธรรมดา
เออ ครับ
คือนั่งพอไหวแล้วนะสักพักหนึ่งเฮ้ยมันไม่ไหวนะฮะเพราะว่าเกิดลมพายุพัดมาแรงมาก แรงขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมดูภาพ เก้าอี้พลาสติกนะฮะโต๊ะ ของจานชามอาหารที่อยู่บนโต๊ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปหมดเลยอะพี่
โอ้โหช็อตนี้น่ากลัวมากเก้าอี้ปลิวอ่ะ
อ่า ตอนแรกนะฮะก็เห็นว่าพนักงานเนี่ยคือ รีบเข้าร้าน หลังจากนั้นลูกค้าก็ตามเข้ามานะฮะแล้วพอตอนหลังพายุยิ่งพัดแรงขึ้นไปอีก
ครับ โอ้โห
พนักงานก็ตามออกไปช่วยเก็บ เก้าอี้นะฮะรวมไปถึงของอื่นๆที่โอ้โห ต้องบอกว่าเตรียมตัวตั้งตัวรับกันไม่ทัน
กระจัดกระจาย
เออเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะฮะโอ้โหนี่รุนแรงมากๆจริงๆ
ครับผม โอ้โหดูสิดูสิดูสิ หูน่ากลัว
เออบอกว่าปกติเนี่ยก็มีพายุบ้างฝนบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าบางทีถ้าฝนตกลูกค้าวิ่งเข้าร้านอย่างเงี้ยมันก็ยังทันแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับลมที่แรงมากแรงขนาดไหนตามภาพเลยคุณผู้ชม
ฮะ อืม โอ้โห
คือเก้าอี้โต๊ะนะฮะของนี่โอ้โหปลิวไปแบบ ไม่คือเตรียมตัวกันไม่ทันทั้งลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านรวมไปถึงพนักงานด้วยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าถึงเอ่อไม่ช่วยเก็บอาหารหรือว่าอะไรเข้ามาจังหวะนั้นโอ้โห
น่ากลัว อ่า
ถ้าเป็นเราเราก็ต้องรีบวิ่งหนีเข้าร้านเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมนะฮะ โอ้
แต่มีพี่คนหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานรบกวนเปิดตอนต้นคลิปนะ
ครับ ครับ
มีพี่คนหนึ่งนะผมชอบสีหน้าเขามาเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยเสื้อดำๆเห็นไหมตรงตรงกลางจอเลย
อ่าอ่า ครับ
เนี่ยหน้าเขาเซ็งมากอ่ะ
หน้าเขาเออ
คือกำลังอร่อยอ่ะเอาง่ายๆคือกำลังแบบไม่กำลัง
เออ เซ็งเลย
กำลังอร่อยมาพัดอะไรตอนนี้
เออ โอ้โห
อารมณ์เขาประมาณนี้เลยอ่ะสีหน้าเขาชัดเจนจริงๆ
เออ ครับ
เออ
อืม
โอ้โหน่ากลัวจริงนะมันเร็วมากนะ
แล้วมาแรงกว่าที่คิดมาก
จะบอกผู้ชมงี้นะอันนี้ถือว่าเป็นภาพอุทาหรณ์จริงนะฮะเป็นการเตือนนะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
หลบได้รีบหลบนะ
ครับ
เออเพราะนี่มันเร็วมากอ่ะมันแป๊บเดียว่เองอ่ะลมมันค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ
ใช ครับผม
เออ
โอ้โห
โอ้โหจะหลอนกว่านี้
ครับ
ถ้าหากว่าลมพัดเรื่อยๆอ่ะทานโทษนะ
เออ
ถ้ารถอ่ะพลิกขยับอ่ะโหน่ากลัวนะ
โอ้เฮอริเคนเลยเหรอพี่เออ
จริงๆน่ากลัวเลยนะ
นะฮะ
โอ้โห
โอ้ช่วงนี้หน้าฝนนะไปไหนก็ระมัดระวังนะครับผมอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราอาจจะต้องมีสติในการตั้งรับนะฮะ
อืม ใช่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 
เรื่องต่อมาอ่ะเป็นเรื่องเตือนภัยนะฮะหลายคนที่อาศัยอยู่บนคอนโดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อ่าพี่อยู่บนคอนโดชั้นสาม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อ่ะ อ่ะ
พี่คิดว่าพี่จะห่างไกลจากอะไรบ้าง
ห่างไกลจากตัวเงินตัวทอง
หลาย อ่าพี่ก็ต้องอ่าอย่างเงี้ยไม่ขึ้นมาไม่ได้อยู่ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะขึ้นไม่ได้หรอกสี่ขาขึ้นไม่ได้
บางคนบอกว่ายิ่งอยู่คอนโดยิ่งสูงอุ้ยไม่ยิ่งไม่มียุงอ่า
งู อ่ะเลื้อยไม่ได้ขนาดตัวเงินตัวทองสี่ขาไม่ตะกายไม่ได้เลยงูเนี่ยมันต้องเลื้อยไม่ไม่ได้
อ่า ใช่ไหม มา
ฮะ
งูมา
มาที่คอนโด
ขึ้นมาชั้นสามเลย
บ้าวะเต๋อ
เอ้ยเรื่องจริงพี่นี่อ้าวไม่เชื่อไปดู
เฮ้ย ไหน
นี่คอนโดอยู่ชั้นสาม งูยังเลื้อยขึ้นไปด้วยได้เออ
เฮ้ย
นี่ฮะงู
เฮ้ย งูมาทางบันไดเหรอ
งูผมก็ไม่รู้ว่าเลื้อยมายังไงเหมือนกันแต่ว่าเลื้อยขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสามได้นะครับเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
เฮ้ย ครับ
เป็นงูเหลือมอยู่ตรงระเบียงห้องนะฮะชั้นสามเนี่ยพี่กู้ภัยเขามาและคือคือก่อนหน้านี้เจ้าของห้องเนี่ยเขาก็เจอพอเจอปุ๊บเขาก็ตกใจก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาถังเนี่ยไปครอบงูไว้
เฮ้ย ครับ
ซึ่งสุดท้ายพี่กู้ภัยเขาก็อุตส่าห์ปีนบันไดขึ้นไปนะฮะ
โอ้ย
ไปเจองูเหลือม
พี่ พี่ พี่กู้ภัยก็เกือบแย่เหมือนกันนะ
พี่กู้ภัยบอกอย่างนี้
ครับ
บอกว่างูเนี่ยมันมีลักษณะคือเหมือนกับกินอิ่ม คือกินอิ่มแล้วก็
เออ นอน
ดุร้ายด้วย
อ๋อเหรอเหรอ
ปกติอิ่มแล้วเขาจะอยู่เฉยใช่ไหม
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวยาวมากเลยอะ
ภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าเจ๊ป้าบ่อสื่อ
เหรอเหรอ
กินอิ่มแล้วไม่อยู่สุข
เหรอ เหรอ
จะแหวงกัดเออ
เฮ้ย
ปรากฏนี่ขนาดเป็นมืออาชีพพี่กู้ภัยนะฮะยังสะดุ้งอ่ะ
<laughs>
ก็เลยต้องมาฝากเตือนภัยคุณผู้ชมคิดว่า
โอ
ถ้าเป็นคอนโดนะฮะหรือว่าเป็นอาคารสูงที่อยู่ใกล้กับป่ารกร้างหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งนาอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะเจอสัตว์เลื้อยคลานปีนขึ้นไปได้นะ
้ เออ เฮ้ยขึ้นไปยังไงอ่ะสงสัยจังเลยอ่ะ
ผมก็นั่นน่ะสิ
หรือมาจาก
แล้วเป็นงูเหลือมด้วย
ห้องเพื่อนบ้านป่ะ
เลี้ยงอยู่ห้องข้างๆอย่างนี้เหรอ
เป็นไปได้ไหม
อ้าวเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือไม่พอถ้าเลื้อยเนี่ยผมนึกไม่ออก
อือ
เลื้อย
ขึ้นไปยังไง
หรือว่างูเขาเป็นสไปเดอร์แมน
ค่อยๆเลื้อยพาดพาดขึ้นไป
<laughs> ก็นึกภาพไม่ออกจริงๆอ่ะมัน
เออ
ในในความจริงมันเลื้อยได้ไหมตึกอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้เลยว่ามันสามารถไปทางไหน
มันได้แค่งูบางสายพันธุ์หรือเปล่า
ทางท่อหรืออะไร
อ๋อเหรอฮะ
งูเหลือมปีนเก่ง
เอาเอาทีมงานยืนยันมาว่างูเหลือมปีนเก่ง
เออ ครับ
อ่าปีนได้เหมือนเต๋อเลยเต๋อเคยไปปีนอย่างนี้แล้วโดดลงมา
เออ เอ้ย อ่าอันนั้นอันนั้นต้นงิ้ว อืม
เหรอ ไปซ้อมเหรอ
เมื่อสี่ห้าชาติที่แล้ว
อ๋อครับ อ๋อเหรอ
นี่ได้เรียนรู้แล้วไม่ปีนแล้ว
อ๋อแล้วโอเคอ๋องูเหลือมมันปีนได้เหมือนกัน
ครับ ครับผมอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้นะฮะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอคิดว่าอยู่คอนโดหรือว่าเป็นอาคารสูงก็คิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นบางทีถ้าเกิดขึ้นเนี่ยนี่ถือว่ามีสติมากๆนะฮะเอาฝากระถังมาครอบเอาไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยอาจจะเลื้อยไปห้องอื่นได้หรือไม่ก็เลื้อยเข้าห้องด้วย
ว้าว โอ้ เออ โอ้ โหน่ากลัวมากเลย
ครับ
เนี่ยบ้านผมบ้านผมเมื่อเช้า
ครับ
เป็นลูกตัวเงินตัวทองเดินผ่าน
อ๋อ
ผมก็เรียบร้อยฮะเลขที่บ้าน
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมครับ
พี่ก๊อฟบ้านเลขที่เท่าไหร่นะฮะ
มาต่อกันที่เรื่องราวต่อไป
<laughs>
เรื่องราวต่อไปนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกยังไงถ้าหากว่าบ้านที่เราซื้อมานะ
ครับ ครับ
ซื้อมาตอนแรกอ่ะ
อ่า
ไม่มีอะไร
ครับ
ก็อยู่ได้ตามปกติ อยู่ไปอยู่มาเฮ้ย บ้านที่เราซื้อแถมน้ำตก
น้ำ
แถมน้ำตก
อ๋อ คือหมายถึงว่าซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าตกแต่งภายนอกบ้านให้อย่างเงี้ยเหรอพี่ exterior อย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเป็นคุณคุณเอาไหม
เอ้ยดี
ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
โหพี่เป็นค่าเขาเรียกอะไรค่า landscape ป่ะ
อ่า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 เอานะเอานะ
ค่าสร้างบ้านเขาเรียกค่า landscape อ่า เอาเอา
เอาผมขออวยพร
อ่า
ขอให้บ้านคุณเต๋อได้รับสิทธิ์นี้ขอให้คุณโชคดีและพรที่ผมพูดนี้ขอให้เป็นจริงกับเต๋อคุณผู้ชมชมภาพครับ
เอ้ยแต่ ผม ผมผม ผมเป็นบ้านเดียวไม่ใช่โครงการ
เชิญชมฮะ
อ่ะ
นี่ฮะ
โอ้
นี่ฮะเป็นไงเต๋อนี่เดี๋ยวบ้านเต๋อได้ตามนี้เลย
เฮ้ย พี่
น้ำตก
นี่มันน้ำป่าปะเนี่ย
อ่าน้ำตก ให้เต๋อเลยไว้ที่บ้านนี่นี่นี่เข้าไปข้างในเป็นไง
เฮ้ย
คุณสามารถจะวิ่งผ่านอ่ะ
พี่
คุณวิ่งผ่านไปไปมามา เป็นไงมีม่านน้ำทีมงานเสริมให้
โอ้
บ้านนี้มีม่านน้ำ
ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วพี่
อ่าเอาเลยสิทธิ์นี้ผมบอกแล้วขอให้พรนี้
โอ้โห
สำเร็จสมดังใจปรารถนาขอให้เต๋อได้สิ่งนั้น
แต่ถ้าบ้านผมเจอลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ นะ
ผู้เสียหายเนี่ยจะไม่ใช่บ้านผมหลังเดียวเลยพี่
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่าบ้านผมเป็นบ้านเดี่ยวแล้วคือถ้าท่วมมาระดับระดับนี้เนี่ย
เออ
น่าจะไปกันทั้งซอยอะพี่
ก็นี่ไงนี่เขาเหมือนกันเขาแจกไปให้เพื่อนบ้านไม่เห็นเหรอ
โอ้
เมื่อกี้คุณไม่เห็นถนนเหรอ
ก็คือน่าจะโดนกันทุกทั้งโครงการแหละ
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าหลังนี้หลังเดียวนะฮะ
เขาแจกไปให้อ่ะ
เพราะว่ามันมาทั้งแนวกำแพงเลยนี่พี่โอ้โฮ
เออเอออ่ะคุณผู้ชมครับหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะอยู่ที่จังหวัดระยอง
ครับผม
บ้านแถมน้ำตกและม่านน้ำ
อืม
นะฮะผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าไม่ไหวจะเคลียร์
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงฝนตกหนักปุ๊บเจอเหตุการณ์นี้เลยตกทั้งคืนปั๊บน้ำท่วมเลยฮะพอไปดูกำแพงปุ๊บ
ครับ โอ้โฮ
ม่านน้ำก็มา
เออ
นะครับแหมจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเล่นน้ำถ้าเกิดเธออารมณ์ดีคงเล่นไปแล้วแต่เห็นอย่างนี้คุณอารมณ์ดีไหมล่ะ
ครับ อืม
<laughs> ท่วมทั้งหมู่บ้านนี่ฮะตามภาพนี้
ครับ
เดือดร้อนกันหนักมากนะฮะชาวเน็ตไปเม้นเลยระยองตกหนักมากจริงๆ
โอ้โฮ
แล้วก็ท่วมหลายพื้นที่ด้วย
ครับ
แสดงว่าไม่ได้เดือดร้อนแค่หมู่บ้านนี้
อืม
หมู่บ้านอื่นก็โดนเหมือนกันนะฮะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดจะซื้อบ้าน
ครับๆอืม
ซื้อช่วงหน้าฝนนี่แหละ
อา
จะได้เห็น
จะได้รู้ถือว่าเป็นการเช็กบ้านไปในตัว
จะได้รู้ เออแสดงว่าตอนที่ซื้อเนี่ยตอนที่เขาซื้อเมื่อเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
คงไม่ได้แบบมีฝนหนักๆไง
ครับ
เลยไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้
เอ๊ะ ผมจำได้ว่าเราเคยรายงานข่าวว่า เอ่อ มีบ้านที่เป็นบ้านลักษณะของโครงการเหมือนกันอยู่ไปประมาณ
ครับ
สี่ ปี
อ่า
เสร็จแล้วก็มีลักษณะฝนตก
เออ
แล้วตัวกำแพงของตัวอา
ล้มลงมา
ล้มลงมาทับตัวบ้านอืม
มี เพื่อไม่นานเมื่อไม่นานนี้เองสักเดือนที่แล้วมั้ง
ใช่ ครับผม
เออนี่แหละโอ้แต่นี่ดูสิอ่ะถ้ามองแบบว่าในมุมไม่อคติไม่เครียดนะ
เออ ครับผม
เออสวย อ้าวอันนี้ถ้ามองในแง่บวกนะคิดบวกนะ
แต่พอมองในมุมว่า
เออสวย
เนี่ยบ้านเรา
เออสวย
อา
ครับพอเป็นบ้านเราปุ๊บสวย
อา
โอ้โหเห็นใจจริงๆนะเห็นใจเจ้าของบ้านจริง
โอ้เห็นใจครับ ครับ
เจอแบบนี้ผมก็พูดไม่ออกนะ
ใช่
ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะหูทำยังไงวะเนี่ยขนของนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยชั้นล่าง
อืม นั่นน่ะสิ ครับ
ขนยังไงก็ไม่ทันมาหนักขนาดเนี้ย
อืม
เออ
แหม่แต่ลักษณะนี้จะบอกว่า
โอ้โห
ตรวจดูก่อนรับบ้าน หรือว่าตรวจดูโครงการก่อนว่า มันอยู่ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่า มันก็บอกไม่ได้อะพี่
คุณ คุณจะตรวจยังไงอ่ะ
มันบอกไม่ได้นะ
คุณต้องไปเอารถน้ำอ่ะ
เออ
ของของเทศบาลอ่ะเอ้าลองปล่อยน้ำลงไปอย่างเงี้ยป่ะ
ครับ เออ ไม่ได้
เออมันมาขนาดนี้ตรวจยังไงอ่ะ
นั่นสิครับ อืม
โอ้น่ากลัวจริงๆเลย
โอ้ ช่วงหน้าฝนปีนี้ต้องบอกว่าหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น
เออ
นะครับ
นี่แหละแต่ซื้อบ้านต้องดูดีๆนะ
ครับ
ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับ
เอาช่วงท้ายแล้วฮะ ของ แซ่บทูเดย์
ขาดตลาดอีกแล้วครับท่าน
ถ้าพูดถึงคำว่าขาดตลาดเนี่ย ผมต้องยกให้กับน้องคนนี้ได้ไหม
อ่าเราพูดมาพูดมา
น้องลิซ่า
ถูกต้อง
BLACKPINK
ถูกต้อง
นี่
ล่าสุดฮะน้องลิซ่า BLACKPINK นะครับ
ครับผม
โชว์ภาพ
อ่า
ดื่มน้ำส้ม
ครับผม
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ย
อืม
บุรีรัมย์
ครับ
น้ำส้มขาดตลาด
เออ
อ่า
คือต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ย คือก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นกระแส
ครับ
แล้วก็ใช้คำว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แรงมาก ๆ จริง ๆ นะฮะ
ฮะ
มีอะไรบ้าง ตั้งแต่ตำมะม่วง ผ้าไทย ยาดมนมถุง ลูกชิ้นยืนกิน คือต้องบอกว่าหลังจากที่น้องโพสต์ภาพไป
ครับ
ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะฮะ แทบจะทุกครั้งนะพี่
ทุกครั้งเลยล่ะไม่ใช่แทบอ่ะเออ
มันกลายเป็นกระแสที่แบบโอ้โฮ คือระเบิดเถิดเทิงอะ
เออ
ว่าอย่างงั้นเถอะ
คือแฟนคลับเยอะมากอ่ะเออใครๆก็รักน้อง
ครับผม อ้อ
นะฮะเห็นน้องแบบว่าหยิบจับอะไรก็แบบอยากจะอุดหนุนสินค้านั้นๆนะฮะนี่ล่าสุดนี่ฮะดื่มน้ำส้ม
ครับ ครับผม
แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ
อา
ด้วยรอยยิ้มที่สดใส
นี
นะฮะโอ้โหเท่านั้นนะคุณผู้ชมเอ้ย
่ ครับ
เฉพาะภาพที่โพสไปนะ
อา
คนกดไลค์นะฮะแปดล้าน
โอ้โฮ
แปดล้านครั้งบวกบวก
แฟนคลับจากทั่วโลกอยู่แล้ว
ผมว่าเดี๋ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับผม
นะฮะแต่สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรคือน้ำส้มคุณผู้ชม
นะฮะ ครับผม
น้ำส้มที่บุรีรัมย์
ขาดตลาด
ขาดตลาดแต่ถามว่าน้ำส้มนี้น้องลิซ่าดื่มที่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ครับผม อา ก็ ก็ไม่น่าใช่ ดูจากภาพแล้วไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ เออแต่มีผลกับบุรีรัมย์เลย
อา ที่บุรีรัมย์บอกเลย บอกว่าตั้งแต่เห็นภาพโพสต์นั้นนะครับหรือของภาพของน้องลิซ่าโพสต์ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าคนเนี่ยดื่มน้ำส้มคั้นกันเยอะมาก
นี่ไง
นะครับ
นี่ไง
ซื้อกันแบบจากปกติที่ขายกันได้ปริมาณเท่าหนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าหลังจากที่โพสต์นั้นโผล่มาเนี่ย
อืม
ขายดีแบบที่พลิกเลย
โอ้โห
นะฮะ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยนะกินน้ำส้มคั้นก็มีบ้างนะฮะ แต่ว่าพอบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสซื้อ แต่พอเห็นน้องลิซ่าเขาโพสต์ภาพปุ๊บ อยากกินขึ้นมาทันที
เอาถ้าถามผมนะ
ครับ
ผมเห็นน้องแบบกำลังดื่มน้ำส้มผมเห็นแล้วผมก็อยากดื่มตามจริงๆ
อา
เออมีผลจริงๆนะคุณ
ครับ
มีผลจริงๆ
นี่
เออโอ้โห
เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะฮะ มีแม่ค้าในตลาดนัดท่านหนึ่งบอกว่าปกติน้ำส้มเนี่ยนะฮะ มีลูกค้าหลายกลุ่มใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอหลังเห็นโพสต์ของน้องลิซ่าเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ รวมไปถึงลูกค้าที่โทรสั่งแบบออเดอร์ให้ไปส่งให้ที่บ้าน
เออ
อยากกินถึงนั้นขนาดนั้นเลย
เนี่ยดีใจแทนพี่น้องบุรีรัมย์ด้วยนะโอ้โหดูดิพ่อค้าแม่ค้าก็แบบสดใสนะ
โอ้โฮ ครับผม
คึกคักโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆ
เออ นี่แทบจะจับตาดูต่อไปว่าภาพต่อ ๆ ไปของน้องนี่จะเป็นอาหารอะไร หรือว่าเครื่องดื่มอะไร เออ
เออผมว่าอยากดูคอนเสิร์ต
นะครับ
BLACKPINK มากเลยอะซื้อบัตรไม่เคยทันเลยอะ
ครับผม ไม่ทันใช่ไหม
เออ
เออ
คุณเคยดูยัง
ยังเลย พี่คิดว่าบัตร แหม บัตรคอนเสิร์ตนี้กดง่ายเหรอครับ
ยากจริงๆอะ
อา จริง
เออแต่ทำไมแฟนคลับเขาซื้อกันได้เนอะ
อืม ใช่
เขาคงแบบว่าแบบคือแบบสมมติว่าขาย
ในในวงการเขา เขาต้องใช้คำว่าแต้มบุญพี่
อ๋อเหรออ๋อ
อา เขาบอกว่าเวลากดเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีแต้มบุญนะถ้ากดแล้วแบบว่ากดทันหรือว่ากดได้
ถ้าซื้อได้ อ๋อ
อย่างงี้
เอออยากดูจริงๆอยากดูสักครั้งจริง
ครับ
นะฮะเป็นไปได้ไหมที่รายการแซ่บทูเดย์ของเราจะหาบัตรคอนเสิร์ตให้กับพิธีกร
ท ฮะ เราขอกันอย่างงี้เลยเหรอ <chuckles> ไม่ได้นะ
เราก็เราซื้อไม่ได้ไงเต๋อเราก็ต้องโยนไปที่รายการอ่ะ
เออ ใช่โอ้ แฟนคลับเขาเยอะ เราต้องกดแข่งกับเขาแหละ
เหรอ
อืมครับผม
อยากดูอยากดู
อืม
อืม น้องน่ารักจริงๆ
นี่นะฮะก็เป็นกระแสน้องลิซ่า
แต่จริงๆนะ
BLACKPINK Fever จริงๆนะฮะ
รอดูกันต่อไปดีกว่า
ครับ
ว่าครั้งหน้าเนี่ยน้องน้องลิซ่าจะทำให้ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรในบ้านเรา
ครับ อืม
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ชิ้นต่อไป
นี่
ผมว่ามีเรื่อยๆ
ครับ
แล้วน้องน่าจะตั้งใจแบบเปลี่ยนไปให้เรื่อยๆเหมือนกันเพื่อเป็นการโปรโมทประเทศ
อา ใช่ ครับผมนะฮะเราก็ได้จะเห็นกันแบบเรื่อยๆแหละ
อ่า
อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะครับผม
เออ นะครับอ่ะข่าวมาแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อที่คุยขโมงบ่ายสามโมง
อะ ครับผม วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก
นะครับ
เอ็ม แอล บี นะครับ
ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ